ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอนันต์จันมณีนะครับ บริษัทออร์แกไนไลท์ประเทศไทยจำกัดได้มาเยี่ยมแปลงยางของคุณสุขีที่อำเภอ
ภูซางครับ
ภูซางนะครับ เราได้มาทำแปลงสาธิตเมื่อเดือนที่แล้ว
ครับ
วันที่สี่
ครับ
วันนี้วันที่ ยี่สิบหก
วันนี้วันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนะครับ
ตุลา
ตุลาเรามาจะทำยางต้นนี้คือยางหน้าตาย
ครับยางหน้าตายนึ่งยางต้นนี้เวลาผมเคยกรีดมันแล้วน้ำยางไม่ออกครับมีปัญหาคือน้ำยางไม่ออกเลย
ครับ
ไม่มีน้ำยางครับ
แล้วก็ได้ ทำสาธิต
ครับได้ทำการสาธิตโดยใช้ของ
อีเลเซอร์วันพาร์ทเวย์
เซวันและพาร์ทเวย์ครับ
คาร์บอกซิลฉีดสลับ
คาร์บอกซิลฉีดสลับกัน
อ่านะครับแล้วก็
อย่างละสามวันครับ
อ่า
ที่ผมทำการฉีดพ่นคือใช้ อย่างละห้าซีซีต่อน้ำ
สองลิตร
สองลิตร ฉีดทำการพ่นสามวันต่อครั้งหนึ่ง
ครับจริงๆแล้วยางหน้าตายนี่สิบซีซีต่อน้ำสองลิตรยางหน้าปกตินี่ห้าซีซีนะครับวันนี้ผมได้มาทำการเปิดนะครับ
ครับ
ว่าต้นยางต้นนี้นะครับ มันจะกลับมาหรือเปล่า
ครับ
วันแรกนะครับที่ที่ที่เรา เรามาเปิดไว้ตรงนี้นะครับ ไม่มีน้ำยางเลย
ครับไม่มี
อ่า หน้าตายไปแล้ววันนั้นคุณพี่อยู่ด้วยใช่ไหมครับอ่านะครับวัน
ยาง อยู่ครับอยู่ ยางไม่ไหลเนาะ
อ่าไม่ไหลเลย แล้วก็นะครับผมก็ได้เตรียมมีดกรีดยางนะครับ มาเปิดให้อ่าสมาชิกหรือชาวสวนยางทั่วประเทศดูว่ามันกลับออกมาจริงหรือเปล่านะครับ ได้ผลหรือเปล่า นะครับ อ่า วันนี้นะครับ
หลังจากที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์
มาดูนะครับนี่หน้านี้ที่เราเราเปิดกรีดคือไม่มีน้ำยางเลย ครับ อ่า
หน้านี้
อ่า แล้วก็ผมเริ่มเปิดนะครับ อ่า เราเปิดได้ต่ำกว่าเดิมมานิดนึง อันนี้มีดแรก ขอลิ้นให้ผมหน่อยครับ
นั่นแหละเอาเอาเอาทั้งทั้งชุดเลยเอามาทั้งชุดทั้งก๊อกทั้งหลวดเลย
อ่า ครับ นี่แค่เปิดมีดเดียวนะครับ ดูครับการหยุด เอาลิ้นมาก่อนครับ
ครับที่โบออกเลยนะโบมียางอย่าง
ครับผม นี่บอกออกเลยนะครับ หายไปแล้ว
น้ำไหลไหมวันนี้ไหลไหม
อ่า
วันนี้เริ่มไหลแล้วเนาะ
ครับ ถ้าใครได้ดูวิดีโอนะครับ อ่าม้วนม้วนนี้นะครับ เห็นไหมครับ
ครับ
เรากลับออกมา คุณสุขีเชื่อไหมครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มัน กลับออกมาจริง
ผมผมมีความเชื่อครับเพราะว่าผมเคยเคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาหลายครั้งแล้วครับว่าผมเคยลองใช้มาหมดที่ว่า
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็พอผมมาใช้ตัวนี้ มันจะแตกต่างกับ ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นเลยที่เคยใช้ แต่ตัวนี้ จากข้อเท็จจริงคือยางต้นนี้ผมเคยกรีดมาแล้วน้ำยางมันไม่ออกแต่ตอนนี้ท่านก็พิสูจน์ได้แล้วว่า ด้วยตัวตัวของเองสวนของผมเองไม่ใช่ของคนอื่นครับออกอย่างที่เห็นนี่ครับ
ครับ ครับแล้วก้อนยางคุณสุขีนี่ใช้หน้ายางปกติด้วยไหมครับตัวเลเซอร์วันพาธเวย์นี้
ใช้ครับใช้
สเปรย์หน้ายางปกติ
ผมจะใช้เจ็ดวันพ่นครั้งหนึ่งระหว่างอีเซอร์วันกับพัดเวย์ครับพ่นเจ็ดวันครั้งหนึ่ง
ครับ
หลังจากที่พ่นหน้ายางก็จะนิ่มขึ้นมาน้ำยางก็เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นจากก้อนยางที่เคย บวมลมบวมน้ำ
แข็ง
ก็ทำให้ก้อนยางแข็งมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แล้วไปขายนี่พ่อค้าให้ราคาเรา
ไปขายพ่อค้าก็ ให้ราคาดีกว่า
ดีกว่า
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 ก่อนนั้นเนาะ
ของของชาวบ้านนี่ขอให้ปกติกิโลเท่าไหร่ครับตอนนี้
ช่วงมันเป็นบางช่วงคือช่วงนี้ก็อยู่กิโลสามสิบ สามสิบเอ็ดบาท แต่ผมไปจะได้ประมาณสามสิบสามถึงสามสิบห้าบาท
อ่า สามสิบสามถึงสามสิบห้าบาท วันแรกเรามาเปิดกรีดไม่มีน้ำยาง
ครับ
นี่คุณพี่เป็นสักขีพยานนะครับอ่าวันนี้เชื่อหรือยังครับ อ่า
เชื่อมันไหลเนาะ
ครับ อ่านี่เป็นเม็ด
แต่ก่อนตอนนั้นมันไหลเนาะ
เออนี่นี่เราได้เล่นคนเห็นไหมครับผมกรีดข้างนี้นะครับไม่มีน้ำยางเลยในวันนั้นน่ะเนี่ย ผมกรีดแล้วก็ในนี่ผมการทำการตากแล้วก็มันโดนแก่นมันนะว่ามันน้ำยางประทุออกมานะครับนี่กรีดตรงไหนออกตรงนั้นเลย แล้วก็เมื่อมันกรีดออกมาแบบนี้นะครับเรากรีดได้เลยวันเว้นวัน นะครับอ่ากรีดวันเว้นวันแล้วก็สเปรย์เลเซอร์วันพาธเวย์ทีนี้น่าจะไม่ตายเลยกรีดให้สุดนี่เลย ครับ
ไหน
อ่าพอกรีดสุดนี้ปั๊บนะครับเราก็เปลี่ยน นี่ผมแค่กรีดแค่มีดมีดเดียวเองนิดเดียวเอง
บิดเดียวเนาะ
ครับสวัสดีครับอ่า
นี่เป็นที่สมาชิกที่มาดูการสาธิตวันนั้นนะครับ
อ่า ครับ อ่าวันก่อนเรามาตากนะครับนี่อีกท่านหนึ่งอ่าสมาชิกที่เป็นสักขีพยานนะครับวิดีโอมันแรกเรามาตากไม่มีน้ำยาง นะครับ อ่า
อ๋อจังไหลจัง
ครับไหลแล้วครับครับ
แค่ขนาดบิดเดียว
สมาชิกทั่วประเทศนะครับวันนี้บริษัทออร์แกนิไลฟ์ประเทศไทยจำกัดได้นำผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับ อีเลเซอร์วันพาธเวย์นำสู่สวนยาง ที่ภาคเหนือนะครับ ตอนนี้นะครับชาวจังหวัดพะเยานะครับให้ความสนใจแล้วก็ตื่นเต้นกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากเพราะยางของเขาเปิดหน้าใหม่เริ่มมีปัญหาแล้วแต่หน้าปกตินะครับเขาได้ป้องกันแล้ววันนี้แล้วก็นี่เป็นต้นตัวอย่างต้นสาธิตนะครับ ผมอยากให้ชาวสวนยางทั่วประเทศนะครับได้ศึกษานะครับว่า Eraser One Pathway ตัวนี้นะครับมันใช้เห็นผลจริงหรือเปล่าเราต้องทดลองกับตัวเองครับผมขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
พ่นสามตัวนี่